อย่างกรณีกรณีท่าขี้เหล็กอย่างเงี้ยเข้ามา
ครับ
เข้ามาอย่างที่คุณสุปันบอกว่าอ่ามันมันมีขบวนการอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
นะ
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมด้วยเนี่ยนะครับเฮ้ยงานการข่าวที่ที่ผมได้ยินมาอีกอีกกระแสหนึ่งเนี่ยนะก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาเขาคลี่ออกมาแล้วมีแปดกลุ่ม
ฮะ ครับ
แปดขบวนการ
ฮะ
ที่ทำหน้าที่ทำมาหากินในการที่จะส่งคนไปข้ามแดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ก็เรียกว่าโฟกัสไปที่แปด
ครับ ฮะ
แปดกลุ่มเนี้ยมีทั้งสีนู้นสีนี้สีเขียวสีกากี
ครับ ฮะ
นะอยู่ในขบวนการนี้ทั้งแปดขบวนการ
ฮะ ครับ
นะครับเออ
ผมผมมองอย่างนี้คุณศักดิ์ชัย
ครับ
เรื่องด่านตรวจเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ต้องออกต้องออกตัวก่อนนะผมไม่ได้หมายถึงด่านนี้เขามีปัญหาคอร์รัปชันนะ
อ่า
แต่ถ้าจะสกัดจริงๆนะ
ครับ
เชียงรายแม่สาย
อืม
ใช่ไหมมาจะต้องผ่านตาก
ครับ
จะต้องไปที่ด่านที่พัตว
อ่าฮะ เออ
ด่านพัตวเป็นด่านใหญ่
เชื่อมระหว่างแม่สอดกับกับเมียวดี
อ่ะเอาตรงนั้นก่อน
อ่าฮะ
ไม่ไม่ที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าถ้าจะล็อกนะตรงนั้นเนี่ยไม่ให้ผ่านมาเนี่ยนะ
อ่า ครับ อืม
กักตรงนั้นก่อนเลย
ครับ
ก็คือต้นด่านตรงนั้นเนี่ยมันมันเป็นไปไหนไม่ได้อะถ้าคุณจะลงเดินก็ข้ามเขาหลายลูกอะ
อืม อ่าฮะ
เพราะทางมันปิดด่านพัตวตรงตรงจะเข้ามาตลาดมูเซอร์เก่าก่อนถึงตลาดมูเซอร์เก่า
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
เออ
แล้วถ้าจะล็อกตรงนั้นไม่ให้ไปอีสานนะ
ครับ
ก็คือไปที่ไปหาทางเชื่อมเอา
อืม
นะครับที่ที่จะไปเพราะว่ามันจะมีเส้นไปทางอีสานได้ด้วย
อืม
ก็ก็ล็อกตรงสองด่านนั้นน่ะ
ครับ
ใกล้เลยแล้วถ้าไม่ชัวร์นะ
อ่า
มาตรงทางแยก จากเส้นแม่สอดอะ
ครับ
พอจะมาเข้าถนนเส้นใหญ่เส้นนั้นน่ะ
อ่าเส้นเอเชีย
เส้นเอเชียตรงนั้นอีกสักด่านหนึ่งแล้วก็กักตรงนั้นเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปทางตากก็ได้
ครับ อ่าฮะ เออ
ผ่านตัวเมืองตากมาเพราะนั้นล็อกตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ทางอีสานก็ล็อกไปทาง ไปล็อกตั้งแต่ตอนเลยจากเชียงรายจากแม่ฮ่องสอนมามันจะมีเส้นอ่ะผมผมจำไม่ได้ว่ามีด่านอะไรตั้งตรงนั้นเลย
อืม ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ ด่านตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย
อืม
ทางธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ต้องให้อสมกับผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตนี่ช่วย
อืม ครับผมผมมีข้อข้อสงสัยอีกอันหนึ่งนะคุณสุปันพี่ทวีว่าไอ้กรณีเอ่อการการเคลื่อนย้ายของของโควิดข้ามแดนเข้ามาเนี่ย ทำไมเวลาเวลา ชัดเจนออกมาแล้วว่าเป็นการเอ่อคนเนี่ยลักลอบเข้าเข้าเข้าออกเมือง
ครับ
ทำไมไม่มีการเช็คบินเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเหมือนกับผมกำลังอุปมาอุปไมยว่าเวลา ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเจอบ่อนที่ไหนนะห้าเสือท้องที่เนี่ยโดนเช็คบินแต่ทีนี้ทำไมตรงนั้นเนี่ยไม่มีการอะไรเลยไง
อืม
มันต้องมีคนเกี่ยวข้องที่จะต้องถูกเช็คบินในเบื้องต้นก่อนเลยว่ามีใครบ้างหนึ่งสองสามสี่มันมันรู้ดิว่ามีใครบ้างอ่ะ
ก็นี่ คือตอนนี้เขาก็บอกว่า
เออ ครับ
การลักลอบเข้าเมืองเนี่ย
เออ
เข้าเส้นทางธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยเจ้าหน้าที่เราไม่เพียงพอนู่น
อือฮะ
ถามว่าเส้นทางธรรมชาติเนี่ย
ครับ
คนที่ดูแลปกครองท้องที่เนี่ย
เออ
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ครับ
อบต
ครับ เออ
ซึ่ง จะบอกว่าเอ้ยเขาไม่มีไม่ใช่นะโดยอำนาจหน้าที่เขาเขาเขามีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่นะเขามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ผู้ช่วยกำนัน
อืม ครับ เออ ครับ
สารวัตรกำนัน
อืม
คุณไปถามดิว่าที่ลักลอบเข้ามาลักลอบเข้ามาทางไหน
อ่ะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันหมู่บ้านไหน
ครับเออ
เอามาคุยดิ
เออ แล้วก็คือ
อสมเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในการที่เผยแพร่ข่าวสารสาธารณสุขอย่างเดียวนะเขาเพิ่มภารกิจนะเงินเดือนเขาก็ปรับให้นะเฮ้ยคุณไม่รู้เลยเหรอ
อืม ครับ อ่าฮะ ครับเออ
คือตอนแรกเนี่ยอาจจะใช้หลักการพูดคุยใช่ไหมอาจจะไม่ต้องลงโทษสถานหนักหรืออะไรเพราะว่าเป็นเจ้าเจ้าพนักงานปกครอง
อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมเจ้าที่ปกครองเจ้าพนักงานปกครองคราวนี้ก็ไล่มาดิผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ครับ อืม
ปลัดอำเภอเขามีปลัดป่าป่าปลัดอะไรในอำเภอเฮ้ย
อืมนายอำเภอ เออ ครับ
ทำไมปล่อยเข้ามาล่ะ
เออเนี่ยในสายปกครอง
คือคือผมบอกว่าถ้าบอกว่าเข้ามาทาง
ครับ
ธรรมชาติเส้นทางธรรมชาติเนี่ย
อือฮะ
เจ้าที่ปกครองต้องรับผิดชอบ
เออ
เพราะคุณไม่ใช่มีหน้าที่แบบ อะไรอ่ะคุณดูแลพื้นที่อ่ะ
ครับอืม
แต่เราไม่มีใครพูดถึงนี่นี่ยังไม่ลงเราบอกว่า คณะกรรมการประสานงานชายแดนเนี่ยทำไมไม่เฮ้ยทางพม่าคุณต้องดูแลของคุณนะเฮ้ยทางผมดูแลของผมนะคือมันต้อง
อืม ครับใช่
คือมันต้องยันไว้ก่อนก่อนที่จะข้ามแดนมา
อ่า ครับใช่ใช่
ทางเขาเนี่ยเขาก็บอกเอาเงี้ยผมผมสกรีนคนทางฝั่งผมนะ
ครับ
เวลาคนของผม
เออ
ที่จะไปทำงานกับคุณผมสกรีนหรือว่าแรงงานคุณจะกลับบ้าน
เออ ครับ
ผมสกรีนทางคุณก็ต้องสกรีนคนของคุณด้วยที่จะเข้ามาเข้ามาบ้านผม
อืม ครับ อ่า
แล้วตอนนี้นะ
ครับ
ขออนุญาตพี่ทวีอีกนิดเดียว
อ่า
อย่าระวังแต่ชายแดนตะวันตก
เออ
ชายแดนตะวันออกก็ไม่ธรรมดา
ครับอืม
ผมมาเชื่อมั่นแหล่งข่าวผมที่กัมพูชาเพราะเขาเตรียมจะจัดงานใหญ่ระดับอาเซียนน่ะ
อื ม ครับ
ยังต้องเลื่อนน่ะ
อ๋อ
เพราะเขาบอกมันระบาดหนักอ่ะ
อืมอ๋อ
แล้วรัฐบาลไม่ได้ออกมาประกาศนะครับ
อืม ครับ
รัฐบาลใช้ส่งเมสเสจข้อความเข้าไปยังประชาชน
อ๋อส่ง
ว่าให้ว่าให้ทำงานอยู่กับบ้าน
อ๋อครับ
เพราะนั้นผมเห็นบอกเอ้ยมีการลือมีการปล่อยข่าวอย่าแชร์ผมบอกผมไม่แชร์แต่ผมยืนยันว่ามีการระบาดจริง
เออ เออ ครับอืม
นะ
แต่ไม่เป็นทางการ
ที่ไม่เป็นระบาดแบบไม่เป็นทางการไงใครจะไปหือกับสมเด็จท่านล่ะ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่จะจัดงานใหญ่ระดับชาติอะ
เออ เอออย่างเลื่อน
ระดับอาเซียนซึ่งรัฐบาลเป็นเจ้าภาพให้ด้วยอะ
อ่าฮะ
คนประสานงานเนี่ย
เออ
ผมเนี่ย
ครับอืมโอ้งานงานช้างยังเลื่อนน่ะแล้วบอกว่าไม่มีปัญหา
อ่า เออ
<laughs> แล้วจะให้เชื่อไหมล่ะ
เพราะนั้นกอง กองกำลังบูรพาหน่วยงานปกครอง
เออ ครับ อืม
ส่วนท้องถิ่น
ครับ
นะครับ
เออ
ระดับ จังหวัดอำเภอตำบลนะดูแลให้ดีเถอะ
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยพยัคฆ์ร้ายไทยดึงนะเริ่มจากที่นู่นก่อน
เออ
ไม่ใช่ไทยถีบนะไทยดึง
ครับ
คือเอารถตู้ไปซุ่มจอดตามป่าละเมาะ แล้วก็เอาคนมาส่งกันน่ะ
<laughs> อ่าฮะ
ที่แต่ก่อนจับได้เป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
เออครับ
เนี่ยผมว่าจะทำกันยังไงเราเหมือนโดนขนีบหนีบซ้ายขวา
เออ เออ อืม ครับอืม
นะครับจากจากประเทศฝั่งตะวันออกและตะวันตกเพื่อนบ้านเราแต่มาตรการกลไกรัฐะ
ครับ ฮะ เออ
กับผู้ประกอบการก็ไม่รัดกุมคนไทยเราก็
ครับ อืม
ไม่ค่อยมีวินัยบางคนนะ
ครับมันกาดตกกันหมดไงมันรั่วรั่วกันทุกจุดไง
ฮะ ไม่ตอนนี้กาดไม่ตกแล้วแขวนไว้ที่หน้าผากนี้เลยอะ
ครับ แขวนไว้ที่หน้าผาก